ฝึกอ่านคำสระแอที่มีตัวบอใบไม้เป็นตัวสะกดนะคะ อ่านตามครูนะคะ กอแอบอแกบ กอแอบอแกบ จอแอบอแจบ จอแอบอแจบ ดอแอบอแดบ ดอแอบอแดบ ตอแอบอแตบ ตอแอบอแตบ บอแอบอแบบ บอแอบอแบบ ปอแอบอแปบ ปอแอบอแปบ อแอบอแอบ อแอบอแอบ ขอแอบอแขบ ขอแอบอแขบ ชอแอบอแฉบ ชอแอบอแฉบ ถอแอบอแถบ ถอแอบอแถบ ผอแอบอแผบ ผอแอบอแผบ ฝอแอบอแฝบ ฝอแอบอแฝบ สอแอบอแสบ สอแอบอแสบ หอแอบอแหบ หอแอบอแหบ คอแอบอแคบ คอแอบอแคบ งอแอบอแงบ งอแอบอแงบ ชอแอบอแชบ ชอแอบอแชบ ซอแอบอแซบ ซอแอบอแซบ ทอแอบอแทบ ทอแอบอแทบ นอแอบอแนบ นอแอบอแนบ พอแอบอแพบ พอแอบอแพบ ฟอแอบอแฟบ ฟอแอบอแฟบ มอแอบอแมบ มอแอบอแมบ ยอแอบอแยบ ยอแอบอแยบ รอแอบอแรบ รอแอบอแรบ ลอแอบอแลบ ลอแอบอแลบ วอแอบอแวบ วอแอบอแวบ ฮอแอบอแฮบ ฮอแอบอแฮบ ต่อไปฝึกอ่านเป็นคำนะคะ อ่านตามครูนะคะ แกบ แกบ แจบ แจบ แดบ แดบ แตบ แตบ แบบ แบบ แปบ แปบ แอบ แอบ แขบ แขบ แฉบ แฉบ แถบ แถบ แผบ แผบ แฝบ แฝบ แสบ แสบ แหบ แหบ แคบ แคบ แงบ แงบ แชบ แชบ แซบ แซบ แทบ แทบ แนบ แนบ แพบ แพบ แฟบ แฟบ แมบ แมบ แยบ แยบ แรบ แรบ แลบ แลบ แวบ แวบ แฮบ แฮบ